มันสายหัวมัน
อื ม วันนี้คุณไข่มุกมาทำอะไรที่คริสตัลคลินิกคะ
อ่ามาฉีดฟิลเลอร์ปากค่ะ ก็ประทับใจตั้งแต่ส่องกระจกเห็นครั้งแรก
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมากไหมคะ
เจ็บนิดนึงค่ะ แต่ก็ทนได้อยู่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาฉีดฟิลเลอร์ปากที่คริสตัลคลินิกคะ
แรกเลยก็คือเห็นอยู่ในเพจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคลินิกคุณหมอก็ดูปลอดภัยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจในรูปปากนะคะ ก็ลองเข้ามาฉีดฟิลเลอร์ดูอาจจะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองได้ค่ะ